Ladies and gentlemen, welcome back to Muay Thai Fighter. And now let's move on to our third bout. เอาละครับคุณผู้ชมครับมาลุยกันต่อกับมวยคู่ที่ สาม ของรายการมวยไทยไฟเตอร์ และมวยคู่ที่ สาม นะครับสนับสนุนความมันโดยยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด Alright, ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Krabi province, twenty-nine years of age, ladies and gentlemen. Let's hear it for สีนิน J M Boxing Gym. Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the blue corner. He representing Krabi province, twenty-nine years of age, ladies and gentlemen, สีนิน J M Boxing Gym. And his opponent in the red corner, a Thai warrior, he representing Yasothon province, twenty-one years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรทรายมูล ค่ายแสนสุขยิม Ladies and gentlemen, introducing a Thai warrior fighting out of the red corner. He representing Yasothon province, twenty-one years of age, ladies and gentlemen, let's hear it for เพชรทรายมูล ค่ายแสนสุขยิม
คู่ที่แล้วนั้นต้องบอกว่าวางมาตรฐานเอาไว้ได้เนียนกริบเลยครับสำหรับทางด้านเหยี่ยวดำชอชัดชัยกับอูนาโกจากประเทศพม่า แต่ยังครับความสนุกนั้นยังไม่หมดครับคู่ที่สามของรายการมวยไทยไฟเตอร์ครับ ในรุ่นน้ำหนักพิกัดหกสิบสองกิโลกรัมนักชกในมุมน้ำเงินนั่นก็คือสีนิน เจ เอฟ Boxing Gym ครับ หรือว่าสีนินสิงห์หนุ่มพัฒนาเดิมนะครับชื่อจริงชื่อนายชัยยศวรเกียรติกุลครับ จากอำเภอเมืองครับจังหวัดกระบี่เจ้าของฉายานักรบอ่าวนางครับ ปัจจุบันเนี่ยในวัยสามสิบเอ็ดปีนะครับสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรสามฟอร์มหลังนั้นที่ฝากเอาไว้แพ้สองเสมอหนึ่ง ล่าสุดนั้นเสมอกับก้าวสยามอวิชัยเอาไว้ในรายการ The Global Fight Champion Challenge ครับ สังกัดค่ายมวย เจ เอฟ Boxing Gym ครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับเพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิมหรือว่านายน้ำเชี่ยวเสนาพลมครับ จอมเตะพลังบั้งไฟครับ จากตำบลทุ่งแต้ครับอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตร สาม ฟอร์มหลังชนะ สอง แพ้ หนึ่ง ล่าสุดชนะเทคนิคน็อกเอาท์มาริโอวิเวียนซิโอครับนักชกจากอิตาลีเอาไว้ จากค่ายแสนสุขยิมครับ โดยคุณเหมือนคิดแสนสุข ลูกศิษย์ของมิตรใหม่สอรุ่งนครครับเทรนเนอร์ผู้ฝึกสอน มุมน้ำเงินได้คนตัวลาย เจ เอฟ Boxing Gym ครับ เทรนเนอร์ผู้ฝึกสอนเช่นกันนะครับขึ้นไปถอดมงคลให้กับศรีนินส่วนมุมแดงครับ ต้องบอกว่าเป็นคนบ้านเดียวกันและก็ค่ายเดียวกันครับบุญหลงฉัตรชัยน้อยมวยไทยครับเจ้าของเวทีแม็กซ์มวยไทยด้วยนะครับสำหรับทางด้านบุญหลงเอาละครับ เด็กยโสธรด้วยกันครับเมื่อสักครู่นี้ยกที่หนึ่งครับในคู่ที่สามของรายการ
ตามแบบฉบับ ทางด้านศรีนินครับเดินเข้าหาทันที ทักทายไปก่อนครับต้องการแลกต้องการปะทะครับ
ในเรื่องชั้นเชิงจังหวะ ไอ คิว มวยนั้นกางเกงสีแดงครับ แต่ว่าลูกตื้อที่สำคัญมีวงในครับทางด้านศรีนิน
นี่ครับได้คนละอย่างครับอีกคนได้ ไอ คิว อีกคนได้ลูกเดิน
เมื่อสักครู่นี้คนตัวลายนะครับขึ้นไปถอดแต่ไม่รู้ว่า เทรนเนอร์กับนักมวยเนี่ยใครตัวลายมากกว่ากันครับ
เรียกว่า
หลงรักและหลงไหลในศิลปะรอยสักครับ
รสนิยมเดียวกันครับไปด้วยกันได้
ศิลปะบนเรือนล่างครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับถีบด้วยซ้ายเอาไว้ครับเพชรไซมูล โดนซ้ายหน้าของศรีนินเล่นงาน
นี่ครับคอยเติมมาเลยครับข้างซ้ายหน้าเติมเข้าไปก่อนครับเพชรตามูลตอนนี้ฮะก็หาจะครับบวกขึ้นมาเหมือนกัน แต่ยืนรับแข้งไม่ได้เด็ดขาดครับ
นี่ครับดีดเข้าพับในจิ้มด้วยหมัดขวา ขยับตอนเข้ามาวางซ้ายอีกทีครับศรีนิน
เพชรตามูลพยายามหาจังหวะวางแข้งครับแต่หยุดไม่อยู่ครับวันนี้ศรีนินนี่มาพร้อมกับความมุ่งมั่นครับเตะเท่าไหร่ก็ไม่มีอาการ
กระโจนเข้ามาแทงด้วยซ้ายครับ จังหวะไล่แขนสอดแขนนี้ยังทำอะไรได้ไม่ถนัด
นะครับเดี๋ยวฉากเดินเร็วครับทางด้านศรีนินครับ ไล่แขนมาขวางหน้าแล้วก็เอาต่อยหมัดได้ไหมฮะโดนเข้าไปในหน้าสะบัดครับเพชรไตรมูล
เอาครับจังหวะจิ้มลำตัวครับศรีนินล้วงด้วยซ้ายเติม ไล่กระชับพื้นที่เข้ามาทิ้งด้วยขวาครับ ขยับจิ้มลำตัวเข้ามาอีกแล้วครับแม่เลือกเป้าใหญ่อู้หูแต่ว่าจังหวะชาร์จดอกนี้ด้วยเข่าขวาของทางด้านเพชรไซมูลทำได้เนียนเหมือนกันครับ
นี่แหละครับเล่นงานเป้าใหญ่ทั้งคู่ครับศรีนินนี่มีลูกหมัดเข้ามาเล่นลำตัวส่วนทางด้านเพชรตามูลนี่มีจังหวะกระทุ้งครับเอาละครับ แลกกันไปเลยเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะหมู่ใครจะจ่าครับ
ไล่มาพยายามจะเคลียร์ขาหน้าครับเพชรไซมูล จังหวะกระแทกซ้ายแล้วฟันด้วยศอกขวาวงในตั้งไว้ครับ แต่ว่ากรรมการสนธยาไพลนั้นต้องแยกจากกันก่อนครับ
นี่ครับเพชรตามูลวันนี้มีศอกเสริมเป็นพิเศษครับรู้สถิติดีว่าศรีนินต่อยใครนี่ส่วนมากยังจะมีแผลแตก
ตบด้วยซ้ายเสียบด้วยขวาครับ และนี่ก็มีลูกซ้ายคอยแย่คอยกวนจิตกวนใจอยู่เรื่อยอ้าวแต่จนได้แล้วครับ ไปตั้งรับถอยหลังซะเป็นส่วนใหญ่กรรมการเตือนเลยครับทางด้านเพชรไซมูล
นี่ครับเตือนมาทันทีเพชรไซมูลจากนี้ไปเนี่ยจะถอยไม่ได้แล้วครับเพชรไซมูลต้องหาทางชิงเดินบ้าง
เอาครับยัดขวาเข้ามาสีนินเสียบซ้ายต่อยขวาครับวางด้วยแข้งมาอีกแล้วครับ แจกให้เป็นชุดครับ กิฟเซตจากทางด้านสีนินครับ
เล่นงานเป้าใหญ่เป็นหลักครับต่อยเมื่อไหร่ก็ไม่พลาดครับทางด้านสีนินหลวงลำตัวไปเรื่อยครับส่วนเพชรไซมูลก็หาจังหวะกระโจนเสียบคืน
โอ้ยและนี่ครับโดนเกี่ยวและเข็นทิ้งเลยครับ หมัดหนึ่งสองของทางด้านเพชรไซมูล โดนบวกด้วยหมัดขวาจิ้มลำตัวเติมเข้ามาล้วงซ้ายอีกทีแม่พยายามจะทิ้งด้วยศอกแรกครับ แล้วหมดยกที่หนึ่งครับ
มวยไทยไฟเตอร์
ท่านผู้ชมครับในคู่ที่สามของรายการหกสิบสองกิโลกรัมครับสีนิน เจ เอ็ม Boxing Gym ครับ กับทางด้านเพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิม ทางด้าน สีนินเดิมนั่นก็คือสีนินสิงห์หนุ่มพัฒนานะครับ ปัจจุบันไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ เจ เอ็ม Boxing ครับ เอาละครับ เปิดเกมบุกหนักครับจนทางด้านเจ้าเพชรทรายมูลนั้นโดนเตือนไปครับในช่วงปลายยกแรกเอาละครับ ลุยกันต่อว่ากันต่อครับ
เปิดฉากมาก็จะเป็นทางด้านสีนินครับเดินเข้าหาเปิดฉากมาอ้าวเตะกวาดล้มลงไปครับ เริ่มจะโดนทางด้านที่เข็นทิ้งไปบ่อยนี่ ทางด้านเพชรสมุนก็อึดอัดมันนะครับอ่าแล้วครับเปิดในมาล็อกไปเรื่อยครับทางด้านสีนิน
ต้องแยกออกมาเพื่อตั้งเกมว่ากันต่อครับ จังหวะวางแข้งขวาครับเพชรไซมูล กระแทกสายเสียบขวาอีกครั้งนี่แหละครับลูกล่อลูกเชิญเริ่มถูกงัดมาใช้ครับ
นี่ครับประสบการณ์ล้วนๆครับจังหวะนี้ของทางด้านเพชรไซมูล แต่เพชรสีนินทางด้านสีนินไม่สนใจครับล็อกไปเรื่อยครับเดินจะเดินบนเดินเบียดทางด้านเพชรไซมูลหมดให้ได้
ก็เป็นของที่ถนัดอีกหนึ่งอย่างแล้วครับทางด้านสีนินก็คือวงในครับ อ้าวกรรมการเบรกเกมเตือนนี่แหละครับ โดนคนละเตือนครับ ทางด้านเพชรไซบูลนี่โดนเตือนเพราะถอยแต่สีนินเนี่ยโดนเตือนเพราะเกี่ยวเชือกครับ
ถือว่าผิดกติกาครับแม็กซ์มวยไทยต้องเคร่งกติกา แพ้ชนะต้องสู้กันแบบขาวสะอาดครับเอาละครับล็อกในมาสีนินดันไปเรื่อยหาจังหวะถึงตัวตลอดครับ
แต่นี่ครับพยายามจะลูดมาเสียบแล้วนะครับทางด้านเจ้าเพชรทรายมูลกระทุ้งขวาเจอก็คืนครับ
คุณมาผมไปครับแลกกันตลอดอ่าลงลงตัวมาสับศอกขวาตามก็เป็นไตมูล
โอ้นัวเนียเหลือเกินครับเอาครับเสียบเข้ามาทางด้านเพชรไซมูลพยายามจะตั้งกำแพงโดนบิด แต่เป็นทางด้านเพชรไซมูลเติมก่อนครับ
อีกในใจเหมือนกันครับอ้าวแต่นี้สีนินเดินต่อครับประเภทใจถึงมึงได้เดินหน้าลุยต่อไปครับสีนิน
ครับเสียบด้วยขวา หลุดมาขย่มเติมครับ เอาละครับ โอ้ได้มาหนึ่งชุดครับทางด้านเพชรไซมูล
นี่ครับได้มาก็หาจังหวะกลุ่มครับอาแล้วเพชรไซมูลสีนินหาจังหวะล็อกไปล็อกมาเสียบในไล่แขนแล้วเสียบซ้ายครับ
โอ้พยายามจะบิดครับเสียบด้วยขวาครับ โอ้นี่ครับบิดไม่ลงเจอกดมาแทงได้ครับทางด้านเจ้าเพชรไซมูลเอาละครับสีนินต้องเปิดเกมต่อจิ้มด้วยลำตัวครับ
เล่นงานเป้าใหญ่เป็นหลังอ้าวแล้วหิรันม้วนแผ่นดินครับทางด้านเพชรไซมูล ใช้ประสบการณ์มวยใช้สายตาเข้ามาช่วยเอาเสียบขามา
อาวุธมวยสวยงามครับเอาแต่หักไม่ลงเช่นกันครับโดนแทงเลยครับ
เอาละครับไปกลับถือว่าเสียหายครับจังหวะนี้เพชรไซมูลสีนินมัดได้ทันที
โอ้แล้วดูครับ ลูกตื้อครับชวนทะเลาะได้อย่างดีเลยครับทางด้านศรีนิน
นี่ครับถือคติมาปีครับนี้เป็นของโลกครับสีนินเดินมาเพชรไซมูลหาจังหวะกระทุ้งได้เหมือนกันล็อกมาเสียบไปครับเพชรไซมูล
เอาละครับ โดนจี้ใจดำครับทางด้านเพชรไซมูล ก็พยายามจะใส่ลูกขยันงัดขึ้นมาบ้างครับแต่ว่ายังเป็นศรีนินเดินหน้าเสียบซ้าย เพชรไซมูลคล้องได้ไหมพยายามจะไล่แขนตีขวาก่อนครับ
นี่ครับตีคุณมีผมครับยอมแพ้ไม่ได้ครับวงในพี่มาน้องก็คืน
โอ้นี่ครับแลกกันครับจังหวะสุดท้าย เอาละครับขยับวางซ้ายเอาหลุด หมดยกที่สองครับ
Muay Thai Fighter.
โอ้โหท่านผู้ชมครับ แม่ เข้มข้นเลยครับสำหรับศรีนิน เจ เอ็ม Boxing Gym ครับ นักชกในมุมน้ำเงินจากกระบี่ครับ กับทางด้านเพชรทรายมูลค่ายแสนสุขยิมจากยโสธร สิงห์ใต้ครับแม่เสือใต้นะครับกับสิงห์อีสาน จังหวะยัดขวาของทางด้านเพชรทรายมูลมาก่อนครับ แล้วนี่ครับความสวยงามของอาวุธของเพชรทรายมูลเนี่ยต้องให้สิบเต็มสิบครับแต่ลูกชนครับลูกตื้อเนี่ยของทางด้านศรีนินก็สิบเต็มสิบเช่นกันแต่ว่าตอนนี้ครับกับสามนาทีสุดท้ายจะเป็นอย่างไรล่ะครับ
มาเลยครับเปิดฉากมาสีนินไม่รอครับเดินหน้าบูทะลุทะลวงเข้าไปก่อนนี่ครับเหมือนเช่นเคยครับสายเติม
ถีบขวาวางคืนครับทางด้านศรีนิน เติมด้วยซ้ายหน้าเจอแข้งขวาของทางด้านเพชรไซมูลเตะสกัดครับอ้าวแล้วนี่ครับโอ้จังหวะศอกหลวมโดนเข่าโดนแข้งเลยครับทางด้านศรีนิน
นี่แหละครับ เก็บตกได้จากเพชรไซมูลครับเสียอาแล้วครับบวกศอกขวาขึ้นมาเพชรไซมูลยกนี้มีศอกเข้ามาเสริมครับอาแล้วครับระดมอาวุธเข้ามาสู้เป็นการใหญ่
โอ้แต่ก็ต้องชื่นชมน้ำอดน้ำทนของทางด้านเจ้าศรีนินครับโดนไปเยอะครับแต่แต่ว่าแได้หมดเก็บทุกอาการครับ
นี่นะครับโดนเท่าไหร่ก็ไม่มีอาการครับประเภทมนุษย์ไม้ตัวจริงครับทางด้านแสงนินโดนแทงก็เฉยโดนต่อยก็ไม่มีอาการครับ
โอ้ยยิ่งเตะยิ่งต่อยก็ยิ่งเดินครับ โอ้โหเอาละครับแยกออกมา
นี่แหละครับแม่แฟนวันนี้ประทับใจครับออกอาวุธแบบนี้แม่ เอาละครับเดินหน้าต่อครับทางด้านเพชรไซมูลต้องชิงเดินแล้วช่วงนี้
จิ้มลำตัวของธนาศรีนินเพชรไซมูลเสียบขวาแม่พยายามจะฟันจะผลักออกมาทันครับศรีนิน กำปั้นเข้ามาอีกครั้งครับ
โดดเข้าไปในหน้าสมัครครับเพชรไซมูลพยายามยิงมันขึ้นมาเอาละครับแลกกันไปเลยครับวัดใจวัดพลังหมัดเอ้าเพชรไซมูลไปไปมามานี่สีนินแตกจนได้ครับ
เอาสิครับ <laughs> บวกก็บวกครับธนาเจ้าเพชรไซมูล ปกติเนี่ยใครชวนบวกเนี่ยไม่ค่อยจะเอาแต่วันนี้ครับมา อยากได้ก็จัดให้ครับศอกซ้ายของธนาเพชรไซมูลหมัดขวาของธนาศรีนินทิ้งเข้ามาดึงแล้วคืนครับ
เอาละครับ มาสิครับแบบนี้ มาท้ากันไม่ได้เยี่ยงไรครับทางด้านสีนินเจอคู่ต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อแล้ววันนี้
โอ้ยเอาละครับเลือดอีกแล้วครับอีกหนึ่งคู่ที่ได้เลือดเอาหลอกเตะก้านคออีกครั้งครับโอ้ยังเฉยครับธนาศรีนิน
โอ้โหไปไปมานี่กลายเป็นมวยที่บีบหัวใจตลอดเวลาครับมวยคู่นี้ครับเพชรสีนินเดินต่อ เพชรสายมูลก็หาจังหวะเสียบซ้ายมาแล้วครับเข่าซ้ายของเพชรสายมูล
เอาละครับมาโดนแทงซ้ายดอกเมื่อสักครู่นี้นี่มีอาการเฉยเหมือนกันครับทางด้านธนาศรีนิน
นี่นะครับมนุษย์ไม้ก็ยังไงก็ต้องมีวันผุบ้างครับโดนเข้าไปเอาละครับเชื่องช้าลงไปพอสมควรครับด้านสีนิน
เอาละครับจิ้มลำตัวเติมด้วยหมัดขวาศรีนินทิ้งขวาเข้ามาเอาละครับหมัดหนึ่งสองของทางด้านเพชรไซมูลดึงแล้วคืน
หาจังหวะเราโต้รอเสียบครับเพชรสายมูลสีนินเดินต่อเพชรสายมูลเสียบขวา
โอ้ยังครับยังไม่สงบอีกแล้วครับสงครามคู่นี้ครับ
สงบไม่ได้ครับยังมีเวลาอ่าแล้วมีเวลาให้ทำเกมครับสีนินเดินต่อเพชรสายมูลไม่ยอม
โอ้สามสิบวินาทีสุดท้ายครับ ทำไหวเสียบขวาเกี่ยวได้คืนมาลุยต่อครับกำปั้นของธนาศรีนิน
เอาละครับอยากสนุกก็ไม่ใช่เรื่องยากครับมาสิครับเดินเข้ามาครับสีนิน
โอ้จิ้มลำตัวแล้วตบด้วยฮุกซ้ายบวกด้วยหมัดขวาอีกครั้งครับธนาเพชรไซมูล โอ้ใครดีใครอยู่ โอ้เอาดูครับดู กำปั้นเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาครับศรีนินเพชรไซมูลคืนเข้ามาอีกที
ต้องปบ ต้องปรบมือมาให้เอาแล้วครับตายท้ายจนไปทางครับแลกกันไปเลยครับตายไปตาย
โอ้เรียกว่านี่ครับสุดยอดครับ โอ้ สุดยอดจริงๆครับ คู่ที่สามของรายการท่านผู้ชมครับ ลองปรบมือให้กับทั้งคู่ครับไม่ว่าผลจะออกมาอย่างไรไม่ว่าใครจะชนะหรือใครจะแพ้สมศักดิ์ศรีแล้วจริงๆและนี่คือความมันระดับโลกมวยไทยไฟเตอร์ครับ ศรีนิน เจ เอ็ม BOXING ยิมกับเพชรไซมูลค่ายแสนสุขยิมครับท่านผู้ชมจงดูภาพนี้ครับ โอ้ สามนาทีเต็มๆครับที่ทั้งคู่ยืนซดยืนแจกอาวุธเข้าใส่กัน โอ้ยและอยากให้เห็นภาพบนเวทีครับ นักชกรุ่นน้องอย่างเพชรไซมูลเนี่ยก้มกราบเท้านักชกรุ่นพี่และรุ่นพี่เนี่ยก็ก้มรับเลยครับ โอ้สุดยอดนับถือหัวใจครับเอาท่านผู้ชมครับผลจะออกมาอย่างไรไปกันเลยครับ
What a fight, ladies and gentlemen. Let's check out the fighter prize. สนับสนุนโดย Max มวยไทย Facebook Page Page Official ใหม่ ติดตามตารางการแข่งขันและผลการตัดสินทุกรายการ จากสนาม Max มวยไทยสเตเดียมพัทยา รับชมการถ่ายทอดสด Facebook Live ทั้งบรรยายไทยและภาษาอังกฤษ กดไลค์กดติดตาม Max มวยไทย Official ได้แล้ววันนี้ Super Fighter for Blue and Red Corner Max Muay Thai Facebook Page. Both fighter reach one hundred twenty degree. They both receive a Super Fighter prize. All right, ladies and gentlemen, of the three rounds of actions, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw เสมอ It's a draw, ladies and gentlemen. มวยคู่นี้เสมอกันครับ